สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นตัวยาริสนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว Gen 1ครับ06นะครับ ก็ นานๆทีครับช่วงนี้นะครับ จะเข้ามาสักคันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว Yaris 06 07 08 09 10 นะครับ 1112 นะครับ ตัวนี้มี ไฟเลี้ยวด้วยนะครับผมตัวนี้ก็ เป็นลูกค้าเก่าครับ ก่อนหน้านี้ก็ ทำเป็น กระจกเป็นพับไฟฟ้ามาให้นะครับ พับไฟฟ้าพับอัตโนมัติเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีติดตั้งนะครับพวงมาลัยมัลติฟังชันนะครับ ก็เป็น ลูกค้าเลือกเป็นวง ธรรมดานะครับ ให้มีมัลติฟังชันนะครับ ตัวนี้พิเศษกว่าใครก็คือนะครับ มัลติมีไฟหรี่นะครับ แบบนี้นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นสีขาวนะครับ ก็ทำให้นะครับ ส่วนใครที่อยากได้ เป็นสีน้ำเงินนะครับ ผมมีทำไว้รอนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ ตัวบอร์ดมัลติตัวนี้ที่มีไฟด้วยนะครับ ก็สนใจก็ทักมาได้เอาไปใส่อันเดิมได้เลยนะครับ บอร์ดตัวนี้นะครับมีขายนะครับเป็นไฟหรี่แบบนี้นะครับ ปกติยาริสวีออสนะครับกลางคืนเปิดไฟหรี่จะไม่เห็นนะครับ จะมืดไปเลยนะครับ อันนี้มีไฟด้วยนะครับ ก็ มีขายนะครับ บอร์ดก็มีขายนะครับ ก็สนใจก็ทักมาได้นะครับผมอันนี้ก็เดินมัลติฟังชันครบหมดพร้อมใช้งานนะครับ ก็เพิ่มเสียงนะครับ ก็ใช้งานปกตินะครับผม ลดเสียงนะครับ ก็ใช้งานปกตินะครับ ผม ตัวนี้นะครับ เลื่อนเพลงไปข้างหน้านะครับ อันนี้จอเวอร์ชั่นเขาจะต่ำหน่อยครับ ต้องอย่าใจร้อนนะครับ ตัวนี้นะครับ เลื่อนเพลงไปนะครับเลื่อนเพลงไปนะครับ ต้องใส่ใจเขาหน่อยนะครับ อย่ารีบกดนะครับ เพราะว่าแรมหรืออะไรมันก็จะ ต่ำหน่อยนะครับ อันนี้ก็กลับนะครับ ก็ใช้งานปกตินะครับผม ในส่วนของโหมดนะครับ โหมดก็กดโหมดก็จะรันให้นะครับ แล้วแต่นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ จอนะครับ ก็ใช้งานทำงานปกตินะครับ แต่ดังปกตินะครับแอร์แบ็กไม่มีโชว์นะครับ รับติดตั้งเดินระบบทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะพวงมาลัยมัลติฟังชันกระจกพับกลางไฟฟ้านะครับ จากพับมือพับไฟฟ้าก็รับทำรับเดินให้ครบหมดทุกรุ่นทุกยี่ห้อทักมาได้นะครับ ยังทำหมดนะครับยาริสวีออสนะครับ ยังทำอยู่เหมือนเดิมนะครับผมอยากได้แบบไหนลองทักมาคุยนะครับ อันนี้มัลติฟังชันก็ใช้งานปกตินะครับ ก็ขอบคุณลูกค้ามากนะครับ ก็PT Shop Chonburi นะครับ วันนี้ก็มีติ๊กเกอร์ด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ